ยุคนี้เราเห็นข่าวเด็กใช้ความรุนแรง ติดยา ท้องในวัยเรียน สารพัดปัญหาที่ทำให้พ่อแม่เป็นกังวล กลัวลูกจะกลายเป็นคนแบบนั้น การสร้างทักษะและภูมิคุ้มกันใจให้ลูกจึงจำเป็นมาก หลายเรื่องจำเป็นต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็ก เพราะถ้ารอโตแล้วค่อยสอน มักจะสายเกินไป โดยเฉพาะช่วง 1-10 ปีแรกของลูก พ่อแม่ควรสอนลูกดังนี้ 1. เป็นพื้นฐานที่สุดคือ พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาสุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เจ้าอารมณ์ ไม่เล่นมือถือให้ลูกเห็น อยากให้ลูกทำตามเราแบบไหน ให้เราทำแบบนั้นให้ลูกเห็น 2. ให้เวลากับลูกมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ในช่วงวัย 10 ปีแรกของลูก ความรักที่มากพอจะช่วยให้เขารู้สึกมั่นคงปลอดภัย สอนอะไรเขาจะเชื่อฟังพ่อแม่ง่ายกว่า เรียนรู้ได้เร็วกว่าเด็กที่บ้านขาดพร่องความรักความอบอุ่น การอ่านนิทานให้ลูกฟังทุกวันก็ช่วยได้มาก ลองหานิทานเรื่อง Activity Book ที่เนื้อหาสอนใจแฝงข้อคิด อ่านให้เขาฟังบ่อยๆ อย่างเรื่องยีราฟใจดีเล่มนี้ เป็นนิทานแถมสติกเกอร์ มีเกมสนุกในเล่ม เด็กๆจะได้เห็นตัวอย่างของการมีทักษะชีวิตที่ดี อย่างเช่น ความมีน้ำใจ แบ่งปัน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เล่มนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็ก แนะนำ ภาพประกอบน่ารัก ถูกใจเด็กวัย 3-7 ปีไม่ยากเลยค่ะ